สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นหลังจากจุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเปิดตลาดมาด้วยราคาน่าใจหายนั่นเองครับเพราะว่าปรับดิ่งลดลงมากมายทุกชนิดยางนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ็ด สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพของอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาดูเลยว่ายางชนิดไหนปรับลดลงมากน้อยอย่างไรเริ่มกันที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ วันนี้ปรับลดลงมากหน่อยถึง สามบาทห้าสิบสตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ปรับลดลง สามบาท ราคาท้องถิ่นนั้น หกสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ปรับลดลง สามบาท ราคาท้องถิ่น หกสิบบาทห้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหก บาท วันนี้ก็ปรับตัวลดลงมากหน่อยถึง สามบาทห้าสิบสตางค์ ราคาท้องถิ่นนั้น ห้าสิบสาม บาท ส่วนยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ปรับลดลง สองบาทยี่สิบสตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ ปรับลดลง สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบแปดบาทสี่สิบห้าสตางค์ ปรับลดลง สองบาทสามสิบสตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสี่สิบห้าสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สามสิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์ ปรับลดลง สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ ราคาท้องถิ่นนั้น สามสิบหกบาทยี่สิบสตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางยางพาราที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนั้น ราคาการซื้อขายจะได้ไม่เท่ากันจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับคุณภาพและก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับขึ้นหรือปรับลดลงก็ไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศตามตารางนี้เลยนะครับว่าตลาดไหนยางชนิดไหนมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้นพี่น้องก็รับชมตามแนวนี้เลยนะครับก็คือเปิดดูตามแนวนอนของโทรศัพท์จะได้เห็นกันชัดเจนนั่นเองครับ